สวัสดีครับผมสวัสดีคุณลูกค้านะครับเจอกับผมนะฮะกองทัพนะฮะที่ Isuzu สยามซิตี้สาขาสำโรงครับผมวันนี้ผมจะพามาชมนะครับรถ MU-X Elegant นะครับผมนะฮะสำหรับนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับมาพร้อมชุดแต่งของตัว Wazuma X นั่นเองนะครับผมเป็นชุดแต่งแบบ 7 ชิ้นนะฮะ สวยๆเลยคันนี้นะครับผมในงบการดาวน์นะครับไม่เกิน 90,000 บาทนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าได้อะไรบ้างแล้วกันนะครับ ไปกันเลยครับผมสำหรับที่อยู่ด้านหน้าของเรานะฮะเป็นรุ่น Elegant นะครับผมมองเหมือนเปิดเนี่ยนึกว่ารุ่น Ultimate ใช่ไหมสำหรับรุ่นนี้นะฮะลูกค้าเปลี่ยนแม็กเป็นขอบ 20 ของรุ่น Ultimate นั่นเองนะครับผมและก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของตัว Wazuma X นะฮะเป็นชุดแต่งแบบ 7 ชิ้นนะครับผมชุดนี้นะครับเป็นชุดเล็กนะแต่ว่าได้หน้าตารูปลักษณ์ที่หล่อมากนะครับแล้วก็มันจะมีชุดแต่ง part บางตัวที่ลูกค้าไม่เอานะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับงบออกนะครับผมไม่เกิน 8-9 หมื่นบาทนะครับผมสำหรับเครื่อง 1.9 หรือว่า 3,000 นั่นเองนะครับ สำหรับรุ่นที่อยู่ด้านหน้าของเรานะเป็นเครื่อง 1.9 นั่นเองนะฮะมาแบบหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันก่อนนะครับผมล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะฮะเปลี่ยนเป็นงานของ Ultimate เลยนะครับผมสำหรับด้านหน้าเนี่ย part ของตัววาซูมานะครับจะมาแบบนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยวาซูมามันจะมีในส่วนของตัวกระจังหน้าครอบดำแล้วก็มีขีดนะครับเป็นแถบๆสีแดงๆนะครับสไตล์ของตัววาซูมานะแต่ว่าลูกค้าไม่เปลี่ยนนะครับเอาแบบกระจังหน้าเดิมเน้นเป็นโครเมียมนะครับก็จัดให้ตามคำขอของลูกค้าเลยนะฮะก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดไม่ใส่มันก็จะหล่อไปอีกแบบนึงนะฮะแนวมันก็จะออกแบบ luxury หน่อยๆนะครับผมก็ถือว่าหล่อกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับด้านหน้านะครับมีวอลในส่วนตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะครับสำหรับรุ่น Elegant นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Active ก็จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์แบบนี้นะฮะต้องแจ้งงานก่อนนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมสีเทาต้องบอกว่าหล่อมากๆเลยนะฮะ สำหรับรุ่น Elegant นะครับหน้าตารูปลักษณ์มันหล่ออยู่แล้วนะครับเอาจริงๆแล้วไม่ได้ต่างกับรุ่น Ultimate เลยนะครับเพียงจับเปลี่ยนล้อแม็กขนาดขอบ 20 นิ้วเนี่ยเอาจริงนะเหมือนกับรุ่น Ultimate เลยถ้าดูภายนอกดูไม่ออกเลยนะครับผมกระจกนะครับก็มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้สีเดียวกันกับตัวรถนะฮะแล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนครอบมือจับแบบนี้นะฮะเป็นสีโครเมียมนะฮะตัวนี้ ไม่ได้เปลี่ยนทั้งเซ็ตนะฮะใส่ตัวครอบเฉยๆนะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับผม มางานก็จะออกเป็นแนว luxury หน่อยๆนะนี่แถบด้านบนเป็นสีเงินมือจับเป็นสีโครเมียมก็ถือว่าเข้ากันนะครับดูโอเคเลยแหละนะครับตอนแรกผมก็ยังลังเลอยู่ว่าใส่โครเมียมจะเป็นยังไงนะพอใส่มาแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบโครเมียมก็สวยเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้นะลูกค้าเป็นผู้หญิงนะก็อยากได้แนวออก luxury หน่อยก็จัดให้เลยนะครับผมภายในเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับผมพามาดูด้านข้างนิดนึงนะ part ของตัววาซูมานะครับมันจะมีตัว skirt ด้านข้างแบบนี้นะฮะถ้าเป็นของค่ายอื่นก็อาจจะเป็นตัวครอบบันไดนะแต่ว่าของวาซูมาเนี่ยจะเป็นตัว skirt ด้านข้างแบบนี้นะฮะ ข้อแตกต่างจาก ของค่ายอื่นนะผมมองว่าตัวรถเนี่ยมิติพอใส่ชุด skirt ตัวนี้มามันทำให้รถดูสูงขึ้นไม่ทำให้รถดูเตี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นค่ายอื่นเนี่ยมันมีครอบตรง ที่เหยียบเนี่ยที่พักเท้าเนี่ยมันจะดูแบบเตี้ยจะดูแบบเตี้ยกว่าเดิมเอาต่อเทียบกันแล้วผมว่าแบบนี้ก็ดูสวยนะ สำหรับด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยงานของวาซูม่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นท่อแบบคู่นะครับผมเป็น part ท่อแบบคู่นะครับผมซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมเว้าช่วงตัวไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับหรือว่าไฟถอยด้านหลังนะฮะมาให้แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวคาดเอวนะฮะหรือว่าคาดท้ายเนี่ยมาให้แบบนี้เลยนะเป็นตูดเป็ดแบบนี้นะสวยๆเลยนะครับ และ อีกอย่างหนึ่งนะฮะของวาซูม่าที่มันจะดูสวยมากๆก็คือตัวสปอยเลอร์หลังนะครับชิ้นนี้นะครับเพราะว่างานของเขาเนี่ยผมมองว่าถ้าแนวออกสายสปอร์ตหน่อยๆเนี่ย มันจะดูสวยนะเพราะว่าของเขามันจะออกแบบว่าทรงสปอร์ตสปอร์ตนะกว่าค่ายอื่นนะผมมองว่ามันดูหล่อนะครับ เอาจริงๆใส่มาแล้วเนี่ยลงตัวมากๆเลยนะสำหรับเซตนี้นะฮะเซตไม่ใหญ่ไม่รกมากนะครับดูสปอร์ตดู luxury นะครับผมบวกกับล้อแม็กเข้าไปเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะ ภายในนะครับทุกตัวนะฮะเบาะไม่ว่าจะเป็นตัว Elegant หรือ Ultimate สีเดียวกันหมดเลยนะครับผมเป็นสีน้ำตาลกาแฟแบบนี้นะครับภายในไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับภายในไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะฮะก็ทักเซลล์กองทัพเข้ามาได้เลยนะครับถ้าชอบแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับในงบดาวนะครับอยู่ประมาณ rate 8-9 หมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เยอะไม่ได้สูงนะครับพร้อมชุดแต่งให้รอบคันแบบนี้แล้วก็ล้อแม็กตัว Ultimate ด้วยนะครับและของแถมอีกหลายรายการต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลยครับเทลกองทัพอีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงครับผม